สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความเข้าใจนะคะ ถึงปัญหาของมือที่สาม ปัญหาของครอบครัว มันมีหลายสาเหตุมาก แต่มีสาเหตุหนึ่งที่หลายคนกังวลนะคะ บอกพี่นกเขาว่าพวกผู้หญิงพวกนั้นนะไปลงนะมา หรือไม่ก็สามีโดนของภรรยาโดนของนะคะ ซึ่งอาจจะมีฝั่งนู้นเขาทำคุณไสยใส่หรือว่าเขาทำเสน่ห์ใส่อะไรแบบนี้ ก็มีความกังวลกัน วันนี้พี่นกจะให้ดูคลิปหนึ่งนะคะ ที่พระเยซูเนี่ยมาช่วยเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกชายนะคะ โตเป็นหนุ่มแล้วแหละ แต่เขาถูกผีนะคะ มาสิงเขา แล้วก็มีอาการเกิดอาการแบบว่าต่อสู้หรือว่าฟึดฟัดอะไรแบบนี้ ซึ่งพ่อของเขาไม่สามารถจะรักษาได้ เอาลูกชายเนี่ยไปให้สิทธิ์ของพระเยซูรักษาสิทธิ์ของพระเยซูก็รักษาไม่ได้ ดังนั้นหลายคนมีความกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณหรือว่าไสยศาสตร์ สิ่งที่ไม่ดี มนต์ดำอะไรต่างๆ การเจิมต่างๆ เรื่องต่างๆในแนวนี้ที่จะทำให้สามีหลงเขารักเขาแล้วก็ลืมเราอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ข่าวดีค่ะ พระเยซูสามารถที่จะทำให้วิญญาณหรือของที่ไม่ดีทุกอย่างที่อยู่ในตัวของสามีรวมทั้งตัวของเราเนี่ยเสื่อมไปเป็นโมฆะไปนะคะ เพราะว่า พระเยซูมีอำนาจ ดังนั้นวันนี้การที่เราใช้ชื่อนะคะว่าพระเยซูนะคะ ให้เราพูดว่าให้พระเยซูอวยพรสามี ให้สามีของลูกเนี่ย ถ้าเขาโดนของมีคุณไสยมีเขาทำอะไรใส่ให้ ขอให้สิ่งนั้นของนั้นที่ลูกไม่รู้จักชื่อที่ลูกไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรแต่พระเยซูรู้เนี่ย ขอให้สิ่งนั้นที่ทำลายความเข้าใจทำลายความรักของลูกกับสามีเนี่ยให้เป็นโมฆะนะคะ ให้เราอธิษฐานแบบนี้ เพราะว่าคำว่านามพระเยซูชื่อว่าพระเยซูเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มีความมีฤทธิ์เดชมีพลังอำนาจในโลกของฝ่ายวิญญาณนะคะ สิ่งใดที่เป็นวิญญาณชั่ว สิ่งใดที่เป็นวิญญาณที่ทำร้าย เป็นสิ่งที่อุปสรรคขัดขวางในความสัมพันธ์ของเรากับสามีเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเป็นโมฆะหมดอาการไปนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเพื่อความเข้าใจนะคะว่าเวลาที่สิ่งไม่ดีเหล่านี้มันหมดอาการไปแล้วเนี่ยความรักความเข้าใจอะไรมันจะกลับคืนมานะคะ เชื่อแน่ว่าถ้าเรารู้จักพระนามของพระเยซูว่ามีอำนาจและศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนน้องไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าสามีจะโดนของอะไรมาจะโดนทั้งเอาเขมรทั้งประเทศมาทำใส่สามีคุณหรือภรรยาของคุณเนี่ยเขาก็จะหลุดได้เพราะว่านามของพระเยซูชื่อของพระเยซูนั้นศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในสากลโลกนะคะยังไงอย่าลืมนะคะให้พระเยซูเป็นผู้ที่ทำลายสิ่งเหล่านั้นโดยคำอธิษฐานของคุณค่ะไปดูคลิปกันนะคะ
พระเยซู พระเยซู ขอท่านช่วยบุตรข้าด้วย ได้โปรด ช่วยเขาด้วยเถอะ ข้ามีลูกอยู่เพียงคนเดียว ข้าขอให้ลูกศิษย์ของท่านขับผีออก แต่เขาขับไม่ได้
โอ้เจ้าผู้ขาดความเชื่อและดื้อรั้น เราต้องอยู่กับเจ้าและทนพวกเจ้าอีกนานเท่าไหร่ นำลูกท่านมานี่
แผลที่หน้าก็หาย อัศจรรย์จริงๆ
ค่ะเห็นไหมคะว่าเมื่อลูกชายของเขาเนี่ยเป็นอิสระจากวิญญาณหรือสิ่งที่ไม่ดีที่ครอบงำเขาแล้วเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมากอดพ่อเขารักพ่อเขาแสดงความรักนะคะอันนี้แหละคือความสมบูรณ์ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของเราไม่ต้องกลัวนะคะไม่ว่าจะอำนาจไหนไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์ศาสตร์ใดเก่าแก่ขนาดไหนขลังขนาดไหนไม่มีใครขลังไปกว่าพระเจ้าพระเยซูไปแล้วนะคะเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นเก่าแก่นะคะรุ่นเก่าแก่ที่สุดลายครามที่สุดแล้วเพราะว่าพระองค์อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่มีโลกใบนี้เลยนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนมั่นใจค่ะพระเยซูเป็นพระเจ้าที่สูงสุดศักดิ์สิทธิ์สามารถช่วยเราได้นะคะและสามารถทำลายฤทธิ์ทั้งหลายเวรกรรมทั้งหลายรวมทั้งไสยศาสตร์ทั้งหลายที่ต่อสู้ครอบครัวของเรานะคะเราจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แน่นอนและเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน